สวัสดีพี่น้องป้องปาย มาพบกันกับไทย่ออีกแล้วในวันหยุดวันอาทิตย์ที่พี่น้อง พี่น้องจ๋ามากินข้าวกลางวันด้วยกัน มากินเที่ยงเด้อพี่น้อง วันนี้ไทย่อก็กินแบบง่ายๆ กระเพาะปลาเนี่ยพี่น้องจ๋า กระเพาะปลา อันนี้อาหารเพื่อสุขภาพพี่น้องอีกแล้ว นี่ คนมีบุญอีกแล้ว ทริปนี้มีบุญอีกแล้ว มีพี่คนที่แบบฮักแพงกันนะ เพิ่นเป็นแม่ครัวของอันสมาคมผ้าที่พาหุรัดเนาะพี่น้อง เพิ่นก็เฮ็ดแบ่งมาให้เนี่ย ไก่ดำตุ๋นพี่น้อง ไปไก่ดำตุ๋นเพื่อสุขภาพ เพิ่นเห็นน้องอันสาวแบบว่าบ่ได้อยู่ได้นอนหลาย มาบำรุงสุขภาพน้องสาว ไก่ดำตุ๋นบ่แม่นถึกๆ เด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้ก็สุขภาพอีกแล้ว นี่ผลไม้ มีแอปเปิ้ล แล้วก็มีสาลี่ พี่น้อง สาลี่ มีส้มเช้ง มื้อนั้นนึกบ่ออกนี่ เขาเรียกส้มเช้งมาเลยหน่อยนึง มาพี่น้อง พี่น้อง มา มา มากินนำกัน บำรุงสุขภาพด้วยกันนะพี่น้องเนาะ มาบาดนี้ บ่เว้าหลายเด้อพี่น้อง ลุยเลยเด้ หิวข้าว เฮ็ดแต่เวียกเฮ็ดงานบ้านนะพี่น้อง เพราะว่าเฮาทำงานเนาะ คนทำงานพี่น้องเอ้ย คนทำงานเนี่ยบ่ค่อยมีเวลาเด้ วันหยุดวันอาทิตย์ก็ โอ้ย ทำความสะอาดบ้าน ทำอีหยังเนาะพี่น้อง บัดนี้ก็สิมาเล่า เว้าเรื่องธรรมะอีกหน่อยหนึ่งเด้อ มื้อนี้เด้อพี่น้องเนาะ เว้าแทรกธรรมะไปหน่อยหนึ่ง กับเรื่องที่ว่าเฮาได้ของกินมานี่ล่ะพี่น้อง เอาสิตั้งทางใด ตั้งไว้ทางนี้ก่อน เรื่องของกินเนาะ อันนี้ไทย่อก็ไปแบบว่าศึกษาปฏิบัติธรรมมาเนาะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นก็บอกเด้อ สิเอ่ยชื่อก็ได้ เพิ่นว่าวัดที่ไทย่อไปเนี่ยคือ หลวงพ่อสนองกตปุญโญเด้อ เพิ่นสอนธรรมะกรรมฐาน เพิ่นว่ายิ่งให้ยิ่งได้ เพิ่นว่า แต่ว่าการที่ว่าที่ยิ่งให้ยิ่งได้น่ะ บ่แม่นว่าเฮาไปอันทำลายเจ้าของ บังเบียดเจ้าของ มีเท่าใดแล้วให้หมดเด้พี่น้อง เฮาต้องมี 5 บาท 10 บาท บุญนั้นเฮาก็ต้องค่อยๆ ทำไป แล้วก็เวลาของกินน่ะ เราต้องให้เขาดีๆ แล้วมันจะได้กลับมาดีๆ หาเรา ยามเฮาได้ของ เพิ่นก็สิเอาของดีๆ มาให้กัน เฮากินก็คือนี่ล่ะ ไก่ดำตุ๋นสมุนไพรจีนเด้พี่น้อง แม่นบ่ ตัวหนึ่งก็ 200-300 ได้ ไก่ดำตัวน้อยๆ น่ะ ไอ้หยอเคยซื้อมาเฮ็ดอ่ะ บัดนี้เครื่องเด้ เครื่องอีกเด้ หลวงพ่อเพิ่นบอก เฮาไปฝึกปฏิบัติกรรมฐานเนาะ เพิ่นบอกว่าโยม เวลาเราให้ของอ่ะ ต้องให้ของดีๆ เพิ่นยกตัวอย่างเลยพี่น้อง นี่พี่น้อง จากขอเล่าจักหน่อยเด้อจ้า อย่าฟ้าวรำคาญ ตอนน้ำท่วมแหม มันก็มีเนาะพี่น้องเนาะ บางคนก็เอาของที่แบบเจ้าของใช้แล้วที่แบบว่าบ่ใช้น่ะ เอาไปบริจาค เพิ่นว่า เอา ถ้าเกิดเป็นตัวเราล่ะ ถ้าเราได้รับอ่ะ จะคิดยังไง ความลำบากก็มีอยู่แล้ว ทุกข์ยาก แล้วก็เสื้อผ้าที่เอามาบริจาคก็เสื้อผ้าเก่าๆ เพิ่นว่าซี้นะพี่น้อง นั่นแหละ ที่คิดว่า เกิดเฮาเดือดร้อน ถ้าเกิดเฮาเดือดร้อนอยู่แล้ว ของก็ได้ของใหม่จั่งซี้นะพี่น้อง มันก็สิมีแฮงเด้ ก็สิจะแบบ เออ เพิ่นเอาของใหม่ให้เฮาเนาะ บ่แม่นของเหลือของ ก็ในคลิปในหยังเฮาก็เคยเห็นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เฮาบ่ได้เว้าพาดพิงถึงไผนะ เว้าเรื่องจริง แล้วก็สิยกตัวอย่างอันหนึ่ง หมู่พวกกันในหมู่บ้านนี่แหละ เล่าให้ฟัง เพิ่นก็ไปวัดดังๆ วัดหนึ่งนี่แหละพี่น้อง บัดนี้จักไปว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเอ้ย เอาว่าทำบุญเยอะๆ จะได้บุญเยอะ ได้ขึ้นสวรรค์พะนะ บาดนี้พี่น้อง เว้าดังโพด <laughs> เว้าเสียงดังขอโทษใส่อารมณ์ สิเว้าให้ฟัง บาดนี้มีบ้านมีซองแหมพี่น้อง ขายแล้วเอาไปบริจาควัดแหม ไปสร้างว่าไปสร้างเจดีย์ไว้ สิได้บุญหลายได้ขึ้นสวรรค์พะนะ พี่น้องเอ้ย ไทยอขอเว้าแหน่เด้อ มันบ่แม่นขึ้นสวรรค์เด้อพี่น้อง เฮาน่ะ เฮาก็มีเท่าใดเฮาก็แบ่งไปทำบุญเล็กน้อย เฮาบ่มีหลาย ผู้เพิ่นมีหลาย เฮาก็บอกว่า ขออนุโมทนาสาธุกับบุญที่ผู้เพิ่นมีหลาย เฮาก็โมทนาเอาก็ได้นำเพิ่น บัดนี้ขายบ้านพี่น้อง ขายบ้านขายรถ ไปทำบุญไปถวายวัดพี่น้อง บัดนี้เจ้าของขึ้น <laughs> ขอโทษเด้อจ้ะ ขึ้นสวรรค์หรือลงนรก ไปบ้านเช่าขึ้นรถเมล์บัดนี้ พี่น้องเอ้ย บ่ได้ว่า คือว่าไทยอเว้ายกตัวอย่างว่า เพิ่นสอนเฮาต้องมีสติเด้ การไปวัดเราต้องมีสติพี่น้อง ไม่ใช่ไปแล้วไปหมดเลย ถ้าเกิดว่ามีเยอะ โอเค มันก็มีเนาะ เพิ่นเป็นหมอ เพิ่นบ่มีลูกมีเต้าอันนั้น สมบัติเพิ่นหลาย เพิ่นรวย เพิ่นหยุด เพิ่นบ่เฮ็ดคลินิกเลย เพิ่นก็ไปปฏิบัติอยู่วัด แล้วเพิ่นก็ใช้เงินทองเก่าของเพิ่นมีเป็นเท่าใดล้านเนาะพี่น้องเนาะ อันนั้นน่ะเพิ่นโอเค แต่ว่าถ้าเกิดคนบ่มีอย่างเฮาหาเงินเดือนรายเดือนเนี่ย เฮาก็ปลีกไปทำบุญทำทานใส่บาตรใส่พก แต่ว่าการใส่บาตรนะคะพี่น้อง คุณจะต้องใส่บาตรพระอรหันต์ที่บ้านก่อนนะ พระท่านพูดอยู่ โยมเอาของดีๆ มาถวายอาตมาเนี่ย พระอรหันต์ที่บ้านเนี่ยใส่บาตรมาหรือยัง เพิ่นยังบอกเนาะพี่น้อง เจ้าอาวาสเพิ่นมีวันสึกเด้ แต่พ่อแม่เลยเขาสึกจากเป็นพ่อแม่เราไม่ได้พี่น้อง ขอเว้าอันนี้อันนึงเด้อพี่น้องเด้อจ้า ขอเว้าอันนี้อันนึงพี่น้อง บางคนไปนะบ่แม่นว่าไปเพิ่งโตไปจนหมด ได้มาแม่นอยู่ ถ้าคุณมีเยอะแล้วบ่เดือดร้อนเจ้าของได้ แต่ถ้าการที่ว่าเดือดร้อนเจ้าของ ขายบ้านขายช่องไปบริจาควัด มื้อละเจ้าของมาอยู่บ้านเช่า ไปขึ้นรถเมล์เนี่ยพี่น้อง คิดเบิ่งแหน่ว่าลูกเต้าอะ เนาะ คิดจั่งซี้ล่ะ อย่างไทย้อไปวัด ไทย้อไปปฏิบัติธรรม ทำบุญเนี่ย ไทย้อเฮ็ดจั่งใดพี่น้อง หนึ่ง งาน เราได้เงินมาจากงานพิเศษเนี่ย ไทย้อก็สิแบ่งไว้ หยอดใส่กระปุก 50 บาท 100 ไว้แต่แล้วแต่เฮาอยาก ถ้าเกิดสมมุติเฮาอยากไปเฮ็ดบุญกฐิน บุญใหญ่จั่งซี้น่ะ เฮาก็บ่ได้เดือดร้อนเจ้าของ บ่ได้บังเบียดเจ้าของอันนั้นน่ะ หมายถึงว่าเฮาก็ตั้งจิตให้ว่า เงินที่ข้าพเจ้าได้มานี้นะ ได้มาด้วยความบริสุทธิ์ ข้าพเจ้าขอไปต่อบำรุงพุทธศาสนา ให้ชีวิตของลูกเนี่ยเจริญรุ่งเรือง แล้วก็มีความสุขจั่งซี้นะพี่น้อง ไปไปมาๆ เลยลืม ไก่ดำตุ๋นบำรุงร่างกาย พี่น้อง มันดำอีหลี นี่เนื้อไก่เลยนี่พี่น้อง และอันนี้ก็เป็นของสมุนไพรของคนจีนเพิ่นนะ เอิ้นบ่ถืกดอก เนี่ย ใส่เห็ดหอมด้วย เนี่ย ไก่ดำเลยนี่พี่น้อง หอมหอมแซ่บๆ คนเฮาอะ มันต้องฮักกันเนี่ยพี่น้องเนาะ จึงได้กินของดีๆ ปานนี้เนาะ แล้วก็เว้าอีก เว้าอีก เว้าอีกอันนึง เว้าแล้วเว้าอีกพี่น้อง คือว่าพ่อเพิ่นสอนมาเนี่ย เรื่องที่แบบ เกี่ยวกับเรื่องที่ว่ามีหยังเฮาต้องแบ่ง แบ่งให้เพิ่นเนี่ยนะ ยามเพิ่นมีเพิ่นก็แบ่งเฮา เฮาก็สิมีกินตลอดชีวิตคือกัน คือความหมายจั่งซี้ล่ะ ยามเฮามี มีน้อยมีหลายเฮาก็แบ่งกันไป มีน้อยเฮาก็แบ่งใส่ถ้วย มีหลายเฮาก็แบ่งหลายไปตามอัตภาพเนาะ บัดนี้ยามเพิ่นมีเพิ่นก็คิดถึง เออ มื้อนั้นไอ้ใจมันเอาของมาให้ มื้อนี้เฮามีเฮาก็ต้องแบ่งให้จั่งซี้นะ มื้อนี้ก็อาจสิบอกว่าไทย้อคือเว้าหลายพี่น้อง ก็คืออยากเว้าให้ฟังจั่งซี้ล่ะ เนาะ อย่าฟ้าวรำคาญกันเนาะพี่น้อง เพื่อสิมีประโยชน์มีสาระอะนะ การแบ่งปัน การเอื้อเฟื้อเนี่ยมันเป็นการดีพี่น้อง ยามเดือดร้อนหยังมา ยามเฮาบ่มีเฮาก็แบ่งกัน ยามเพิ่นมีเพิ่นก็แบ่งให้เฮาคือกัน มันเป็นการที่มีน้ำใจต่อกันนะ บ่แม่นว่าสิตั้งหน้าตั้งตาสิแบบ โอ้ย สิเอาชนะกัน มันบ่แม่น ก็คือเฮามาเฮ็ดยูทูบนี่น่ะ อยู่ไสอยู่สารทิศทั่วอาทิตย์ เป็นหยังเฮาจึงมีความผูกพัน ฮักกัน ตื่นมาก็อยากเปิดเห็นหน้ากัน อยากเว้าอยากจา ได้ทักได้ทายก็ม่วนแล้วพี่น้อง ม่วน ไปเบิ่งคลิปผู้นั้นเฮ็ดจั่งซี้แด่ ผู้นี้เฮ็ดจั่งซี้แด่ จั่งซี้นะ มันก็มีความสุขเด้ล่ะ เพราะว่าอันใดที่เฮาบ่เคยเห็นบ่เคยรู้ เพื่อนๆ ในยูทูบก็ลง เฮาก็ได้รู้ พี่น้อง พี่น้องได้กินหยัง หยังกินแหน่มื้อนี้ ไทยอน่ะบ่ทันมีเวลาไปเบิ่งอันคลิปพี่น้องเด้อ อย่าน้อยใจเด้อจ้ะพี่น้อง บางเทื่อน่ะ เพื่อนๆ นี่เข้ามาน่ะ อาจสิเป็น 2 มื้อ 3 มื้อก็ได้นะจ๊ะ เพราะว่าหนึ่งกฎพียูเพิ่นก็บ่ให้ไปทันทีเนาะ เดี๋ยวนี้เพิ่นออกใหม่เด้ บ่แม่นว่าลงปุ๊บตอบคอมเมนต์ปั๊บเด้อพี่น้อง บ่ได้เลยนะ เพิ่นว่านะ เฮาก็ต้องรอเวลารอจังหวะนะพี่น้องเนาะ เว้ามาหลายแล้วก็จบคลิปไว้แค่นี้ก่อนพี่น้อง ก็สิกินต่อดอกหวา ยังบ่ได้อิ่ม เว้าหลายมื้อแต่ฝอยมื้อนี้พี่น้อง ฝากขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้ไทยโยมานะจ๊ะ ไทยโยก็จะรักทุกคน แล้วก็จะพยายามจะไปดูคลิปพี่น้อง อย่าเพิ่งน้อยอกน้อยใจนะ รักทุกคน จุ๊บๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย